ช่วงอร่อยทุกที่กับโกกิ วันนี้เรายังอยู่กันที่ตลาดต้นสักสนามบินน้ำกับภาพบรรยากาศของกิจกรรม อร่อยทุกที่กรอบทุกคำกับโกกิ ครั้งนี้ครั้งที่ แปด แล้วนะครับ กิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อให้คุณผู้ชมเข้ามาร่วมสนุกในการแข่งขันการทำอาหาร โดยใช้ผลิตภัณฑ์ของโกกิจะสนุกแค่ไหน เราไปชมพร้อม ๆ กันเลยครับ
อร่อยทุกที่กรอบทุกคำกับโกกิ คุณนาวิปัตชมเชิงแพทย์ เชฟกวิน จงเลิศเจษดาวงศ์เชฟประจวบนิรังสรรค์ สามสองหนึ่งแกงส้มกุ้งผักรวม ไข่ลูกสะใภ้ลาบไก่ยำหมูยอยำวุ้นเส้นโบราณ กิมจิชิเก ผัดไทยกุ้งสด ลาบวากาเมะ Let's go
เอาละครับคุณผู้ชม ผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายของเราคุณมิ้ววรินพาดา ได้รับโจทย์เป็นแกงส้มกุ้งผักรวม และไข่ลูกสะใภ้ตอนนี้กำลังไปซื้อวัตถุดิบที่ต้องใช้แล้วนะครับ หลังจากคุณมิ้วซื้อของเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เริ่มทำเมนูแรกทันทีเลย เริ่มจากเทน้ำใส่ลงในภาชนะ ตามด้วยผงแกงส้มตราโกกิซูเชฟคนให้เข้ากัน จากนั้นนำขึ้นตั้งไฟ รอจนเดือด และใส่แครอทหัวไชเท้า ดอกกระหล่ำและถั่วฝักยาว ต้มต่อจนผักเริ่มนิ่ม จากนั้นก็ตามด้วยกุ้งสดผ่าหลัง ต้มต่อจนกระทั่งกุ้งสุกดีโอ้โห คุณผู้ชมครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ กับเมนูแกงส้มกุ้งผักรวมทำง่ายแล้วก็รวดเร็วจริง ๆ เลยนะครับ และคุณมิวก็เริ่มทำเมนูที่ สอง ต่อทันทีเลย เริ่มจากการทอดไข่ดาวกรอบๆนะครับ แล้วก็ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมันเตรียมไว้ จากนั้นเทน้ำลงในภาชนะ ตามด้วยผงผัดไทยตราโกกิซูเชฟนำขึ้นตั้งไฟคนจนเดือด ใส่แป้งข้าวโพดละลายน้ำคนให้เข้ากันจนเดือดข้น เสร็จแล้วก็นำไปราดบนไข่ดาวที่ทอดเตรียมไว้ โรยหน้าด้วยหอมเจียว พริกขี้หนูแห้งทอดกรอบ และผักชี เสร็จเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมกับไข่ลูกสะใภ้และตอนนี้ทั้งสองเมนูก็พร้อมให้คณะกรรมการของเราได้ชิมแล้วนะครับ
คุณวารินพาดากับเมนูแกงส้ม กุ้งผักรวมและไข่ลูกสะใภ้
อร่อยลงตัวทั้งสองเมนูเลยนะครับ แกงส้มก็รสชาติเข้มข้นครบเครื่อง ส่วนตัวไข่ลูกสะใภ้นะครับ ไข่ทอดมาได้กรอบนะครับเข้ากับตัวซอสมากครับ
ครับ
อันนี้เหมาะเลยนะสำหรับคนที่รักสุขภาพในในส่วนที่ว่าแกงส้มไข่ลูกสะใภ้จากที่เราทอดไข่เยิ้มๆแล้วก็มีน้ำราดลงไปด้วย มันก็ทำให้มันนัวขึ้น
แกงส้มดีมากเข้มข้นมากๆ
ฮะ ครับ
แล้วก็ไข่ลูกสะใภ้สร้างสรรค์แล้วก็อร่อยด้วยนะครับแบบอร่อยมากๆเลยนะครับสุดยอดครับ
ครับ ครับ
เอาละครับคุณผู้ชม และก็ถึงเวลาสำคัญที่เราจะทราบผลแล้วนะครับ ว่าเมนูไหนที่อร่อยถูกใจคณะกรรมการของเรามากที่สุด เริ่มที่อันดับ สี่ กันก่อนเลย คุณรุ่งทิพย์ลิ้มสุวรรณกับเมนูยำวุ้นเส้นโบราณและกิมจิชิเกนั่นเองนะครับ และอันดับที่สามคุณวีนาปางมณีกับเมนูลาบไก่และยำหมูยอครับ และก็มาถึงอันดับที่สองคุณปุ๊ปั้นเจริญกับเมนูผัดไทยกุ้งสดและลาบวากาเมะครับ และแน่นอนนะครับว่าเมนูที่อร่อยถูกใจคณะกรรมการของเรามากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งนั่นก็คือคุณมิ้ววรินทร์พาดากับเมนูแกงส้มกุ้งผักรวมและไข่ลูกสะใภ้นั่นเองนะครับ คุณผู้ชมครับและในสัปดาห์หน้านะครับเราจะมีภาพบรรยากาศสนุกๆของกิจกรรมอร่อยทุกที่กรอบทุกคำกับโกกิครั้งที่เก้าที่ตลาดพระรามห้าจังหวัดนนทบุรีมาให้รับชมกันแล้วมาลุ้นกันนะครับว่าโจทย์เมนูจะเป็นอะไรและเมนูไหนจะอร่อยถูกใจคณะกรรมการของเรามากที่สุดสัปดาห์หน้าห้ามพลาดนะครับ